ครับ สวัสดีครับ วันนี้ตาก็ มาดูสวนยางป้าแตนนะครับ ดูสวนยางป้าแตนนะครับ ก็สวนยางป้าแตนก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวตากลับกล้องให้ดูนะครับ นะครับ หลังจากน้องเขาตัดหญ้า เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ รู้สึกสวยงามมากนะครับ สวยงามมากนะครับเนาะ แต่เขาก็น้องเขาก็คงตัดไปเรื่อยๆนะครับ คงตัดไปเรื่อยๆเนาะ อย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็ เผื่อป้องกัน กลัวงูนะครับ งูอันตรายนะครับ งูมันเยอะนะครับ งูมันเยอะนะครับ เพราะมันอยู่ในป่าในดงนะครับ งูมันเยอะนะครับ วันนี้เขายังไม่มากรีดเลยวันนี้นะครับ นี่เขากรีดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับกรีดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ กรีดตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อวานเมื่อวานไม่ใช่เมื่อคืนยังไม่มานะครับ เขาก็คงมาเย็นนี้แหละครับ ก็ สวนยางก็หลายที่นะครับ น้องเขาก็มีอยู่สองที่เนาะ แล้วก็กรีดให้ป้าด้วยนะครับ กรีดแบ่งกันกับป้านะครับ ก็เผื่อเอาไว้ ให้ย่าอาซิ ดูแลค่าน้ำค่าไฟนะครับ เป็นค่าน้ำค่าไฟในบ้านนะครับ ก็ดีนะครับเนาะ ก็ดีตาว่า โดยเราไม่ต้องควักกระเป๋าเราออก ก็ อาศัยน้องเขานะครับกรีดยาง กรีดยางให้ป้าให้ลุงเนาะ อืมกรีดยางให้ป้าให้ลุง เลย นะครับ ก็น้องเขาก็กำลังตัดไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อตัดเสร็จแล้วนะครับ นะครับ นี่เขากรีดเมื่อคืนเมื่อวานมั้งเนี่ยกรีดเมื่อวานมั้งเนี่ย แต่ถ้าหากมีโอกาสมีเวลา ปลูกต่อไปนะครับปลูกขึ้นไปข้างบนนะครับ ปลูกขึ้นไปข้างบนก็จะได้ต้นยางเยอะนะครับ อืม ก็อาจจะได้เกือบพันต้นเนาะเนาะ นี่ก็แค่สี่ร้อยห้าร้อยต้นนะครับ แค่สี่ร้อยห้าร้อยต้นนะครับ อืมแต่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ เพราะมันทำเงินให้เราได้ทุกวันนะครับ ทำเงินให้เราได้ทุกวัน ครับก็ ลุงยิ่งเป็นคนขยันนะครับ ลุงเป็นคนขยันป้าเขาขยันนะครับ เขาทำ เขาทำเขากรีดยางทำนาด้วยนะครับทำนาด้วยทำสวนยางด้วยนะครับลุงป้าเขานะครับ ตั้งแต่ สามปีคืนหลังนะครับ ตั้งแต่สามปีคืนหลังนะครับ ลุงเขาก็จะกรีดยาง ทำนานะครับ กรีดยางทำนา ตลอดนะครับ วันนี้ตาก็มา ดู สวนยางเนาะ ก็ ตาก็ไม่รู้ว่า เดือนละเท่าไหร่เนาะ แต่อย่างน้อยก็ ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับแต่ละเดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็พอก็พอใช้จ่ายนะครับก็พอใช้จ่ายนะครับ เราก็หาอาชีพอื่นๆเสริม เสริมด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะ คอยจะกรีดยางอย่างเดียวนะครับ เราก็ต้องหาอาชีพเสริมด้วยนะครับ ถ้าเราทำแต่อย่างเดียว เราไม่ขวนขวายก็ไม่ได้นะครับ ทำเสริมบ้างนะครับทำเสริมบ้าง เพราะคนเราทำเพื่อครอบครัวนะครับ เพื่อครอบครัวเผื่อลูกนะครับ คือคนเรามีลูกเนี่ย ย่อมมีกำลังใจนะครับทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเผื่อลูกทั้งนั้นนะครับ เผื่อลูกครับ เผื่อลูกเผื่อความเป็นอยู่ เผื่อความพออยู่พอกิน นะครับ ก็ถือว่าเรามีลูกดีแล้วครับดีนะครับ ถ้าใครมีลูกดีนะครับ เนาะ คนที่เขาไม่มีเขาก็อยากมีอยากมีลูกนะครับ อยากมีลูกอืมเพราะจะมีกำลังใจหาเงินนะครับ จริงๆนะครับ เราหาเงินหาทองเราสร้างฐานะครอบครัว เพื่ออะไรครับเพื่อลูกทั้งนั้นนะครับ ถ้าถ้าพ่อแม่ยากจนนะครับลูกก็จนนะครับ อันนี้คือคือความจริงนะครับ อืม นี่คือความจริงนะครับ ถ้าพ่อแม่มีนะครับร่ำรวย ลูกก็ร่ำรวยนะครับ มันมันเป็นอย่างนี้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวตาจะ ไปดู นาแต่เอาหญ้าให้วัวก่อนนะครับ นาแต่เอาหญ้าให้วัวนะ ไปดูวัวนาแต่ก่อนนะครับ
นึงกับปากกาลงไปครับไถพันแข็ง
วันนี้แดดร้อนนะครับ ฝนไม่ตกนะครับวันนี้ฝนไม่ตกแดดร้อนเนาะ ฝนไม่ตกแดดร้อนนะครับ
สามขึ้นแล้ว
น้าเสริมบอกว่าให้ใส่เกียร์อะไรนะ
ที่สอง
ใส่เกียร์สองค่อยพุ่งได้
เลี้ยงง่ายกว่าแต่ก่อน วัวแต่ก่อน
มันกินหมดเลยพ่อเอาให้แบบนี้กินหมดเลย
นี่ครับ
เลย
กินหมดเลย
แต่ว่า
มันกินละ
ตอนตอนนั้นตาชานเลี้ยงเนี่ย
มันกินละเอียด
เหนื่อยไหม เหนื่อยอยู่นะ
ก็เราก็เลี้ยงแบบ
บ้านบ้าน
มันบ้าน
ใช่อันนี้ก็เลี้ยงแบบบ้านๆอยู่แต่
อืม
อันนี้ก็เลี้ยงแบบบ้านๆเนี่ย
ว่า แต่ว่าหญ้าเราปลูกไว้ไงแต่ก่อนไม่หญ้าเราไม่ได้ปลูก
แต่ห้าม ห้ามอย่างนึงคือห้ามเอาวัวลงลงสวนหญ้า
ใช่
โครงการโครงการซื้อเชือกมาจะทำอะไรเนี่ย
งั้นมันจะ
จะทำสะพานลอยไหม น่าจะทำสะพานลอยนะซื้อเชือกมาตั้งเยอะ ทำสะพานลอยข้ามสระเนาะ
เอามาเฮ็ดแต่นั่น
ทำสะพาน
ชิงช้า
ฮะ
ชิงช้า
ชิงช้าโอ้จะ
มีโครงการ
โอ้จะทำชิงช้า
เออ
โอ้เข้าใจแล้วจะทำชิงช้าแล้วก็
เออ
โหนโหนแล้วก็ตกน้ำตาโอ้
ตกน้ำตาม
เข้าใจแล้ว
ตาชาน
ใช่เด็กๆเขา
ซื้อมากี่ร้อยม้วนหนึ่ง
ทำชิงช้าเลยทำชิงช้าเลย โหนเชือกแล้วก็โดดน้ำเลย
ไม่งั้นก็ทำแบบนั้นก็ได้พ่อทำเป็นคู่แบบนี้ทำเป็นคู่แล้วทำเป็นสะพานลอยเหมือนพ่อว่าก็ได้
น่าสนุก อืม อืมนั่นก็มันมันโยกมันโยกมันโยก
ไต่หลังน้ำน่ะนะ
มันโยกนะครับ
มันโยงแล้ว
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ตาเขาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ